ว่าวันวันจันทร์นี้สิไปนั่น
เอาครับผมอ่าสวัสด
น้อยก็บอกว่าจันทร์ว่าสิพาไปเฮ็ดใบพาสปอร์ต
ี พ่อแม่พี่น้อง เนาะเอามือมาเบิ่งตามตอนแนวทาง ปู่ลึกลับครับผมหรือว่าปู่ห้าศูนย์เจ็ดวันนี้ เนาะเป็นตัวใด ปู่ที่เน้นให้จังใด รอติดตาม รับชมรับฟัง บรรยากาศนำกันสำหรับงวดนี้เด้อพี่น้องเด้อ
สาธุสาธุ
เอากราบนมัสการครับผมเนาะ
อืมพาไปเมืองต้นกล้วยมาเมื่อกี้นี่โอ
พาไปเบิ่งต้นกล้
อ่า
้
วยฮ้อนก็ฮ้อนบัดนี้
เอาจน
ไปวิเคราะห์
<laughs> วิเคราะห์
วิเคราะห์
อ่าปีกล้วยครับ
อ่า
เพิ่นออกลูก
เอฟซี ฟังโลดเบิ่งดีๆงวดนี้แท้แน่นอนแต่ว่าขอเราสามงวด
อ่า อืม ขอไว้สามงวด
คันงวดเอ่อคันงวดนี้เขา ก็รีอีกสองงวด
ครับ
อืม
คันว่าเขางวดนี้คืนนี้ป๋าปล่อยไปถิ่มไว้นี่เลย
อ่า
ให้แห้ง
ประกาศเป็นทางการเลยเจ้
เออ
บ่ดูแลพร้อม
บ่บ่หดน้ำบ่ให้น้ำพร้อม
บ่หดน้ำพร้อม เอา
อืม
เอ่อแม่ไอ้กล้วยฟังไว้เด้อเจ้า
แม่นั่งอื้ออั่ว
<laughs> นั่งอัว
แม่นางอ้ว
เอ่อพอผู้ลูกมันอยู่ทั้งทั้งหน้ากับ
อ
ครูรู้อยู่ส
ทั้งหลัง
ืม
องข้างเลยครูรู้
อืมก็แปลกอยู่เนาะปูเนาะแปลก
แปลกไง
แปลกดิ
แปลกแปลกแปลกอยู่
ต้นกล้วยกับพวกผู้
เออสังเกตรถมองใดไม่พากล้วยไปเบิ่งเด้อบ่มีที่ค่อยมีครูรู้ดิ
อ่าเนาะ ครับโอ้ผมก็หัวใจเห็นเนี่ยเด้อเขาได้ยินแต่คน
สังเกต
อืม
ว่าคุณรู้นางอ้ว
อ่า
ผู้ลูแต่ว่าเพิ่นบ่กินต้นนั้น
อืม
อ่า
อืมอืมอืม
คันมีหมองใดมีครูรู้หลายๆนี่มันจะกินเบิดต้นป่ากล้วยเขาเจ้าน่ะ
ครับผม
เข้าไป
อืม
บาเนต ผิดสังเกตว่าต้นนี้ก็บ่สิบ่กิน
อืม
สิเป็นจังซี่ล่ะซุมเบิ่นนี่สิหอนเบิดมีต้นเดียวนี่
แม่นอยู่ถ้ากินต้องกินน้ำกันปูเพราะว่าต้นลักษณะซ้ำกันไหมต้น
เออต้องกินน้ำกันเบิด เออ
ครับผม
บ่แม่นว่าต้นมันใหญ่
แล้วก็ใบเขียวงามก็มูความ
อื
เป็นหยังครูรู้สิบ่กินเดี๋ยวนี้
ม
<laughs> สิเหลือบ่
<laughs>
เป็นแต่กินก้อนหมูเนาะปูเนาะ
อ่า
เออ
แต่ว่าไปกินซุปต้นซุป
เออไปติกินต้นต้นน้อยๆ
ที่แรก
อ่า
ใบสั้นๆเหี่ยนๆนั่นไหม
เหียนเหียนบ่สมบูรณ์เต้
เออ
ถ้ามันผักก็งามกว่าหมูเนาะปูเนาะ
งามก็
อ
ต้องตัดก้อนหมู
มูแล้ว
ื
ดิ
ม
อืม
อันนี้ละกินอ้อมข้างอ้อมเอวอยู่บ่กินต้นนั้นเนาะ
ครับผม
อืม
ก็เลยว่าโอ้เท่าครูรู้มาเฝ้านั่งวัวแล้ววะ
อืม อืม
อืม
อืม
ก็เนี่ยแหละ
เอาขอไว้สามงวด
อืม
พอไปสามงวด
เพราะว่า
ที่แน่ๆเอาสำหรับงวดนี้
มันสิ อืม
อ่า เพิ่นพอออกไม่ออกคนมาวัดน่ะ
อืม
หรือว่าปูอยู่นี่ปูเห็นเป็นจังไดบ่
อืม
เพราะว่าหันนั้น มือนั่นละมือ มือวันโกน
ครับผม
ปูนอนอยู่นี่ประมาณ
อ่า
พอดี สวดมนต์แล้วอันว่า
ครับ
นั่งสมาธิประมาณ สี่ทุ่มสี่ทุ่มหรือห้าทุ่มแล้วเบิ่งนาฬิกา
อ่า
เรื่องผมยินเสียงกำลังกลางมุ้งยังจะนอนนะ
ครับผม
ผมยินเสียง
อืม
ห่วย เสียงอีหยังก็ดังแห้งเดี๋ยวก็เลยเอาไฟสายออกมาก็เลยย่างไปย่างไปซื้อมังกุละ
อื ม
ก็เลยไปแย่งอยู่มังกุกบกเพราะว่ามันดังมาทั้งนั้นเลย
ครับ อืม
ก็เลยแย่งเบิ่งบ่มีหยังดอกที่ว่าก็เลยสาดไฟสิเป็นแย่งสิสาดมาจังซี่นะ
อ่าน้ำเบิงน้ำปลาน้ำมันติปู
เออน้ำปลาน้ำหยังสิสาดมาจังซี่
เพราะว่าอยู่ข้างขวดปูมีแต่ปลา
บัดมาเห็นนั่น อยู่หม้องกกกล้วย
ว่าย
ยืนอยู่หม้องกกกล้วยเอ้า
อืม
ปู่ก็เลยว่าแง่งผู้ใดล่ะมายืนอยู่หั่นซะดอก
อื
ว่าผู้เดียวภาษาอยู่ผู้เดียวเนาะ
มพี่น้อง อ่าพี่น้อง
พูดแล้วก็กล้วย
เออกกกล้วยอยู่ผู้เด้อ ไกลๆผู้เด้อ
ไกลอยู่นะ
เออ ปูก็แง่งแต่พี่ละติปู
แย่งแต่หมองพุ่นดิ
ฮะ
พูนยืนอยู่พุ่น
โอ้อยู่ปลายพุ่น
เออ
อยู่ตอนชุดกระถางพุ่น
เออสุดกระถางพุ่นไหม
โอ
บ่ได้แย่งอยู่นี่เด้
้
อืม
โอ
กู้ย่างไว้พุ่นน่ะย่างไว้
ครับผม
แย่งอยู่พุ่น
อืม เอาพุ่นพี่น้อง จุนาศาลาพุ่นเนาะต้นกล้วย
มา มันไกลเกินเด้ กูก็ย่างไว้พุ่นล่ะไปแย่งอยู่พุ่นล่ะ
ปู อืม
แย่งเบิ่งก็เลยเพราะว่าคันแย่งอยู่นี่มันบ่เห็นกกบก
เออเออพูดกกบกติปู
เออพุ่นกกบกมันว่า
เป็นเล่งใส่ตะกบก
อ
เอือ
มโอ้กกบกนี่แสดงว่ามีประวัตินี่เนาะ
เอาวัดได้ปูเล่งใส่
ไว้
จังจังสิเล่งใส่จังสั่นเนาะ
ประวัติสามงวดซ้อนเด้อน่ะ
โอ้กกบกน่ะ
โอ้ยสวัยนี่ได้สามงวดซ้อนพุ่น
โอ้
เราเป็นไล่สดตลอดแล้วนะ
ครับผมพูดแล้วพี่น้องเนาะ โอ้ปูก็แง่งใจพี่ละเตี้ย
ไว้ย่างพูดแล้วผู้ไปยืนอยู่บนเสื้อซื้อมึงสายยางเขียวๆ
ครับ
มองปวดชุดนะมองเป็นแปลนละ
อืม ครับ
ยืนหันไปแย่งไป
โอ้
บ่มีหยังดอกว่ะ
ครับผม
ก็เลยแย่งสาดมาจังซี่ดิสาดมาทางศาลานี่
อ่า
เพราะว่าผู้อยู่ผู้เดียวก็บ่กล้าย่างไว้ผู้นั้นบ่ล่ะเพราะว่าเธอมีคนมีหยังสินะ
ครับ เออเออมันอันตรายนะปูเนาะ
เออพวกขี่ยางขี่หยังสินะเพราะว่าซุ่มไม่ออกแต่บ้านก็จะว่ากัน
อืม
ว่าแล้ว
คันยินเสียงหยังจะย่างๆออกมาเบิ่งจากในกุฏิเด้อห้วย
โอ้เพิ่นว่าติ
อ่ามันก็อยากย่างมาเบิ่งอยู่ไดวะ
เออมันก็ก็เตกกระตากเนาะอย่าคู่เนาะ
เออ
ก็สิว่านอนเฝ้าอยู่ซื่อว่าสิว่านี่เนาะปูเนาะ
เออ มันเฝ้าอยู่ซื้อยังไงของเสียอยู่อือ
เออตื่นเช้ามาติสิว่าอีกล่ะติ
สิว่าอีก
<laughs> เอาพี่น้อง อืม
ก็เลยแย่งย่างไปแย่งเบิ่ง
อืม
ครับ
มันก็เดือกแล้วเนาะ
อืม
โอ้
มันดังแห้งนี่
มันก็
ขนาดนอนในกุฏินี่มันยังดังแห้งนะ
โอ้
ต้องเก็บทอง
อืม
เห็นเห็นเลย ได้ยินเลย
ยิน พอดีหูยินเสียง
อืม
ดังแห้งแล้วก็ผู้เลยเอาไฟถือไฟแย่งไป
ครับ
แย่งไปเบิ่ง ไปก็ไปก็บอกว่าแล้วก็แย่งสาดมาเลย
อืม
สาดมาก็เลยเห็นยืนอยู่หมองกกกันกล้วยนั่นละมองออกปีละ
โอ้ยืนเลย
เออ
อืม
ยืนอยู่หันละ วันนี้
อืม
ปู่ก็เลยเว้าแห้งนะสาอยู่ผู้เดียวเนาะ
อ๋อ จัดเตนะเต
เออผู้ใดล่ะยืนอยู่หันซะดอก
โอ้ย
เว้าแล้วกัน พอดีแย่งเบิ่งโดนเติบแล้วก็ปู่เลยย่างกลับมา
อืม อืม
อ้ามื้ออื่นเช้าหด
จะไปตรวจตาไหม
ย่างไปเบิ่งก็น่าว่าผู้ใดมายืนอยู่นี่วะ
น่า ต้องมีสาเหตุเต
เออ ไปฮอดว่าเห็นปีสูบลูกขึ้นมาบัดนี้เอ้า
อืม
ปู่เลยว่าห่วย โอ้ยสิออกลูกบ่ซั่นดอก
อืม
กันสิออกลูกกันสิให้โซ่กัน ให้ปีหันไปทางอัน
อืม
ตะเวนออกเด้อว่ะ
อืม
ครับ
หลังวันศีลมาเบิ่งมือรุ่น ปีอวยไปทางพุ่นแหม
ไป
อื
เอ้า
ม
แต่ที่แรกมันขึ้นมาสูงเติบแล้วดิ
ครับ
มันสิเนื่องมาทั้งพี่แล้วนะมันสิเนื่องมาทั้งศาลาแล้ว
อ่า อ่าอ่า
ว่าปีเนี่ยมันมันเอ็นมาทั้งพี่แล้วนะ
ครับ
แต่ต้นก็ไปนั่นปูหมายถึงลักษณะต้น
เออ
อืม
มันโน้มไปทางพุ่นแล้ว
เออมันเนื่องมาทั้งพี่นะบ่มันสิเอียงเอียงมาทั้งศาลาแล้วจัง
อืม
อืม
ครับ
ซี่นะ
ปกติกล้วยมันก็โน้มมันได้ก็จะไปทางนั้นเนาะ
เออ
อืม
อ๋อเขาเจ้าจะได้ค้ำไว้ยามนั้น
เออนั่นล่ะ
อันนี้เนี่ยบ่ต้องค้ำ
<laughs>
อันนี้จังไดจัง
เป็นสวนกันสวนทาง
เออสวนทางกัน
อืม
นี่ล่ะมันเลยแปลกบัดนี้ก็เลยก็บ่สนใจหรอกว่า
ครับ
บัดนี้หัน เมื่อเช้านี้ อันนั้น ก็เลยบอกพ่อออก อันนั้นพ่อออกว่า เดี๋ยวมื้อแลงสิพามาเอาเลขเด้อว่ะ
อืม
อืม
เลขอยู่ไสว่าซั่นนี่อยู่กกกล้วยนี่ว่ะ
<laughs> กูกลัว
เออ เพิ่นก็ย่างไปเบิ่งอยู่นี่มื้อเช้านี่อยู่ไส
ส่องมาพอดีแล้ว
อืม
ว่าซั่น
อ่า
ผู้ผู้ที่แรก
ครับ
ย่างไปเบิ่งแต่ว่าเพิ่นย่างไปทางพุ่นแล้วเพิ่นบ่ได้ลงไปกหากกกล้วยดอก
อ่า
บาดนี้ก็เลย อันนั้น พ่อใหญ่บาดนี้พ่อใหญ่ที่เพิ่นขี่สามล้อ อยู่ไส พาผมไปเบิ่งดูเลยย่างไป
อ่า อ่า
ย่างไปเราก็ไปเบิ่ง
เพิ่นก็ว่าแปลกบ่
เราเลยเอาแป้งมาใส่เอาไปใส่ปี
อ่า ทันทีเลยที่สัญชาตญาณเนาะ
เออ มันจะญาติของเรา
<laughs> เอานักเสี่ยงโชคเบอร์สั่นละครับอ่าอยู่ซื่อๆบ่ได้จ้า
เอาแป้งมาใส่เลย ขอแป้งแล้วมัน
เนาะ อืม
อาจารย์นั่นนั่น
อืม
เพิ่นเอาแป้งมาให้เพิ่นไปซิดใส่ปีพุ่น
อ่า
ว่าเอ้าเจ้าไปซิดใส่หยังถึงปีพุ่น
<laughs> เออ
เฮ้ย เดี๋ยวเบิ่งเลขแล้วว่ะแล้วว่า
อืม
บ้านนี้ปู่เลยย่างลงมาทางใต้ย่างลงมาออกมาทางที่
เออเออ
แนมขึ้นเบิ่งเอ้า เลขอีหยังล่ะนี่ท่าน
อืม
เลยบอกคนลงมาเบิ่ง
อืม
พี่พี่เจ้าอยากเห็นเลขเจ้าลงมาเบิ่งเด้อว่ะ
อืม อ่าบ่ต้องรูปแปลงยากเด้
เออ เราลงมาแล้วเราโอ้โถว่าซั่น
เออ
ห่วงขึ้นบักแห้งนึง
โอ้
อันกระเป๋าซิปเพิ่นเนาะ
ครับ
ดึงควกมานึกว่าจะดึงหยัง
โทรศัพท์
บ่แล้วเรามีสมุดน้อยเขียนเลย
<laughs>
กับปากกา
เอาพกไว้เลย
เออพวกว่าจะหลอด
เออ
นางเขียนค่านั่นเลยเสียละว่า
เออ
อืม
เขียนเลย
ออกยักไป
สามหนึ่งเจ็ด
โอ
สามหนึ่ง้เจ็ด
เพิ่นเขียนไว้สามหนึ่งเจ็ด
เอออยู่ในหันมันเป็นสามอันเจ็ดหนึ่งเรียนบ่
เพิ่น อ่าแต่เพิ่นเฮ็ดได้สั่นเลย
แต่ว่าเพิ่น
อืม
เออเพิ่นน่ะเขียน
อื
โอ้สามหนึ่งเจ็ด
ม
เออ
อืม
อ่า
บานนี้หัน หุ้ย พอดีอันไปหนองหาน
อืม
เพิ่นนั่น ตอนพาเพิ่นไปหนองหานบอกเพิ่นซื้อมา
ครับ
ก็บอกเพิ่นซื้อนั่นน่ะ
อ่า
เพิ่นเลยซื้อมาเอ้า เฮ้ยว่าแม่นผมซื้ออยู่ติว่าซั่นมันคือคุ้นๆว่าซั่น
น่าตัวนี้เตี้ย
อ่า ใบ
ใบ
ลอตเตอรี่ออกมาเบิ่งเลยใบ
เฮ็ดจังไดล่ะปู่
ลอตฮะ
เออใบออกมา
สี่หนึ่งเจ็ดของเรา
เออ
โอ้มันก็มีเลขคล้ายๆเลขสี่ดิ
เอ้าที่ คล้ายๆเตี้ย
เออคันเราว่าสี่หนึ่งเจ็ดนี่มี
สิคุ้นๆเตี้ยเลขตัวนี้เตี้ย
เออ
แม่นแม่น
ว่าซื้อไว้แล้วเตี้ย
เพิ่น เออเพิ่นลืมแมวซื้อไว้แต่ตอนงวดพอดีแล้วนะ
อืม
แต่เลขกัน พอดีพาไปหนองหานพุ่นน่ะเพิ่น
ครับ
เลขลอตเตอรี่เขาออกมาหน่อยๆล่ะ
อ่าอ่าอ่า
เพิ่นเลยซื้อไว้
โอ้สีขับขายขับค่าตัวนี้เตี้ย
เออเพิ่นขับไข่กับข้าเนาะเพิ่นใบออกมาเบิ่งเลย
อ่า
ข้ามองเลยมาพีเบิ่งอยู่หม่องหันกุกไว้
อ่า
ของเพิ่น สี่หนึ่งเจ็ดของเราน่ะ
อ่า
อืม
เราว่ามี
อ่าลง
ผิดแต้มหนึ่งตัวนี้ว่าซั่น
<laughs> เออ
อืม
โอ้ยเราเลยว่า
ลงไทาย
อืม
มึงมื้อแลงเราก็จะไปจัดแล้วว่ะ
เออ
อืม
ซื้อใต้ดินเลยอ่า
ลงไทายหนึ่งเจ็ดคือกัน
อืม
เพิ่นว่าแล้ว
อืม
หนึ่ง
อยู่หันมันเป็นสามหนึ่งเจ็ดโอ้สามเจ็ดหนึ่งแม่นบ่
อืม ครับผม
ลงไปละปู
อืมหนึ่งเจ็ด
อัน เพิ่นซื้อลอตเตอรี่มาสี่หนึ่งเจ็ดเออแม่น
อ่า อืม
นั่นล่ะเพิ่นเลยอั่น สงสัยเพิ่นไปหาซื้อแล้วมั้งเดี๋ยวรู้กัน
อ่า
อืม
เพราะว่าเรามันตรงกันกับของเราครับ
ครับผม
อืม
โอ้เพิ่นก็ซื้อไว้ต้องต้องงวดตอนได้เลขมาใส่กับไม่รู้บ่ปู
อ่า บ่ว่าเพิ่นฝันไหม
เพิ่นฝัน
หึ
เพิ่นฝัน
ผู้ผู้ไปซื้อลอตเตอรี่
อ่า
อ่า เราฝันเราว่าสิซื้อศูนย์เจ็ดกับหนึ่งเจ็ด
โอ
อื้
ในความคิดเราเตี้ยเลขฝัน
ม
อ่า
เราเตี้ย
เลขฝัน
เฮ้ยก็จะสนเจ็ดกับสายใหญ่ตัวนี้
อืม
โอ้ย
อืม
โอ้โห
อืม อืม
อย่าว่าได้ว่าออกศูนย์เจ็ดอีก
เออ
อืม
มันวนแต่ศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดอยู่นี่
อืม
เออ
นะปูเนาะอืมไก่เคียง
อื ม เนาะ ตามนั้นล่ะพี่น้อง
อืมแต่ว่าหลังวันพระผู้ใดนิมิตอีกอยู่บ่หลังวันพระองค์หนึ่งครับเพิ่นได้ยินแต่เสียงเพิ่นนี่บ่
เนาะ
มันยินแต่เสียงนี่แหล้ว
อืม
ก็แล้วเลยเท่าปานนี้
โอ้วันพระมื้อนั้น
อ่า
อ่า
โอ้วันพระเมื่อกี้นี่
อืม
เออวันพระเมื่อกี้นี่ดิ
แล้วว่านกว่านี่
อืม
เออเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ดิ
เอ่อซื้อดอกไม้อยู่ เออซื้อดอกไม้
อืม
บ่แม่นอันโดนดิ
ไหว้พระอยู่ อ่างานครู
อันนี้ก็หัวจะออกมาเมื่อวานนี่ดิหั่นน่ะ
<laughs> โอ
โอ้
้
แสดงว่าเลขสูตรเท่ายังคือเก่าบ่ปู่
คือเก่าน่ะเลขสูตร
อ่า เอาเขียนเติมลงไปให้
ว่า
ร่วมกันนั่นแหละกับอ่า
ใช่นำกันนี่
เพราะว่าไปอันเพราะว่าไปอัน
อืม ตัวใหญ่ละสามหนึ่งเจ็ด
เพราะว่าไปอันหาไปสร้างไว้ก็บ่ได้ไปเอามื้อนี้ก็ได้โอ้หรือเงินคือกันเลย
ลอตเตอรี่กันละที่ปัว
ว่าแต่นั้น ขายเขาหมดแล้วว่าซั่นลืมบันปูนะโอ้ย
โอ้
เงินคือกันแล้วเว้ยซั่นดอก
ยสั่นกับปัวเอ้ย อืม จังไดวะ เจ้าของ เลขที่จะเจลืมจังสั่นนะ
อืม
ฮะ
ไปสั่งก็จะต่องวดพุ่นดิ
ผู้ อ่าผู้ปล่อยเลขก็จะบ่ลืมให้กันได้ไดเลย
อืม
บัดไปเมื่อนี้
อื ม
เอาใส่ละนั่น เลขที่สั่งไว้ เปิดเบิ่งโอ้ยลืมมาซั่น
อืม
ผมขายเบิดแล้วบ่นะอ้าว
<laughs> อ้าวจะได้เตะ
ห่วย
อืม เอาตามนั้น
บ่กันเฮาตัดเฮาตัดมันก็มีสาม สามเจ็ดกับสี่เจ็ดมันใกล้ๆกัน
ครับผม
อืม
แต่ว่าอยู่หันกันอีกตัวหนึงทั้งนาน สังเกตรวดมันก็คือคือเลขสี่
ครับผม
อืม
เนาะ
ครับผม
เบิ่งต้องให้ เอฟซี
อืม
มันเบิ่งดีๆ
อ๋อนี่นี่นี่แหละปูข้างกลาง
เออนั่นล่ะมันมันมันสิจังซี่ล่ะ
อืม อืม
แต่ว่าระวังสามมันเป็นแปดเท่านั้นเพราะว่าเบิ่งอยู่หันได้เบิ่งอยู่
แม่นแม่นปู
มันคือแปดเนาะ
ครับ
มันมัน
อืม
เบิ่งจังหนึงก็คือแปดเบิ่งจังหนึงก็คือสามนี่ไหม
อันนี้ส่วนตัวแอดซองด้วยบัน
อ่าส่วนตัวซอง
แอดก็จะเขียนไว้ให้กัน
อืม
ว่าก็จะเป็นจังซี่ละบัน
แต่ว่าเห็นเป็นสี่ตัวอยู่
แล้วก็มีเลข นี่จังซี่
หืม
อีกอยู่ทางข้าง
อันเห็นสัตว์ดิ
ล่ำเลยแล้วมันบ่เขียนคือของเพิ่นเนาะเพิ่น
โอ
เออ
เขียนไว้จังซั่นเนาะ
้
เพิ่นเขียนไว้เองซั่นเนาะ
เอา เออเอาเอาพี่น้องเอาผู้ตาม
เพิ่นเขียนไว้จัง
เออนี่ล่ะมันสิเป็นลักษณะนี่ล่ะ
นั่นแหละ อืมผู้ใด
เพิ่นเขียน
ผู้ใด
เบิ่งเบิ่งเบิ่งดีๆได้อยู่ในอันปีกล้วยน่ะ
อืม อืม
บ่ได้บักสุดเลยก็เบิ่งกันเพิ่มของแอดซื่อๆเด้อที่พี่น้องเอฟซีเด้อแม่นๆบ่ได้ละนี่ของปู่เด้อบ่ได้เอามาพาเด้
อืม อ่าส่วนตัวได้อพี่น้องเด้อ อืม อ่า
ซองไปมักนำนี่กับพิจารณามึง
อืม
เดี๋ยวสิว่าแอดมาซองบ่นะแอดซองอยู่นี่แต่ว่าแอดเห็นเป็นจังซี่ละเลข
อืม อืม
เออ
เก่าใหญ่ๆสิ
แม่นอยู่
แอดแต่มาขอโส
เก้าสามนั่น
มาขอโศกขอหมานำคือกันนี่แอดแต่บ่ได้มามาซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อ
เออ แม่น เออ
สัตว์ตั้งนี่ออกเก้าสามนี่ก็
อ่าเพราะว่า
<laughs>
หนาวจังคือกันเด้อ
มันเรียงสี่นะแอดเห็นจัง
อืม
เออ
ซี่
อืม
เก้าสามสามเก้านี่
เพราะ
อืม
เลขล่างกันจังเพราะบัญชีซีน
ตา
อืม
ได้
ตาเพิ่นเห็นจังซั่นเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นแม่น
เออตาไผตามันกันยังว่า
อ่า
อ่า
เพราะว่าเพิ่นพี่น้อง
ตาแล้วแต่ละคนเนี่ย
อืม
จะบ่คือกัน
อืม อื
นี่ซ้ำนี่แหละพี่น้อง
ม
เอฟ ซีหรือว่าผู้ใดสิเห็นเป็นแปลกับตอนคอเนาะ
เออ
อ่า
ตอนอยู่ในไลฟ์สดก็พิจารณาเมืองเอา
อืม
แนว
เอ่อติดกระเป๋าไว้หน่อย
เออ
สามหนึ่งเจ็ด
อืม
ไปเห็นอยู่ไสก็หาติดกระเป๋าไว้
อืม ครับผม
อืม
ซื้อกลับกันละ
อืม
ถ้าเราซื้อนะเราก็ซื้อ สามเจ็ดเจ็ดสามหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งก็จบแล้ว
ครับผม
เอามันก็ใกล้กับของปู่อีกแล้วตัวนี้คันสามเจ็ด
อืม
อ่านั่นล่ะมันก็ใกล้กันก็ยังว่า
ขึ้นลงแต้มหนึง
ขึ้นลงยังเนาะ
ขึ้นลงนี่ซื่อ
อืม เอาพิจารณาเบิ่งเอาครับ
อ่า
ค่ะ
ผมเนาะโศกๆมันๆสุขุทุกคน
อันนั้นก็
ผู้ใดเข้ามาติดตาม
เลขที่ แอดเพิ่นเบิ่งก็แปดสามเก้าสามก็
อืม
อ่ะ
พิจารณาเบิ่งเอา
อันนี้อันนี้อยู่ลำต้นครับอยู่อยู่ข้างต้นอันนี้เห็นเห็นอยู่ปี
อ่า
อืม
เนาะอันนี้เห็นอยู่ข้างต้นกัน
อืม
เนาะ
ไม่แต่ว่าต้องขยายตัวใหญ่นะ
น้อย
อ่าจัก
ขยายใหญ่แต่ถ้าขยาย
จักเห็นลักษณะนี้
แม่ถึงจะเห็นลักษณะนี้
อืม
ก็คือเอาไปใกล้ๆ
ให้ไป
นั่นแหละ
เลย
มันจะมันจะบ่คือกันดิ
อ่า
อ่า
<laughs> ก็เลย
แต่ว่าบางคนก็เห็นเป็นสามเป็นแปดจังซี่นะ
อ่าครับผมแมน
โอ้มันกระท่วงอยู่เนาะปู
อืม
อืม
มันสินำมาอีกอยู่บ่ปูแปด
เพราะว่า
<laughs> ออกแล้วออกอีกอยู่นี่บ่
<laughs>
มันก็สิลำๆกันอยู่นี่ล่ะบ่
อันกับรูปอยู่นี่เตี้ย
เอา ผู้ใดเห็นหลายมีโชคมีลาภนำกัน
อืม เอาโศกๆมันมาทุกคนทุกคนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
นะคะ สวัสดีค่ะ